สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับทาง Songnae Clinic นะครับวันนี้จะมาอัปเดตกับทางน้องมีนนะครับเดี๋ยวให้น้องมีนแนะนำตัวนะครับว่าชื่ออะไรแล้วก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่นะครับ
สวัสดีค่ะ มินนะคะ เป็นแชมป์เงาเสียงจากรายการกิ๊กดูนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นนักร้องอยู่เหมือนเดิมนะคะ
อ่าครับอันนี้ทำจมูกกับทางคุณหมอบิ๊กไปนานหรือยังครับ
ก็ประมาณห้าเดือนแล้วค่ะ เดือนนี้ครบเดือนที่ห้าค่ะ
เดือนแล้วปีห้าแล้วเนาะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างหลังเสริมไปชีวิตเปลี่ยนไหมหรือว่ามีคนทักเยอะไหมครับ
ก็บอกเลยว่าเปลี่ยนมากๆค่ะ ถ้าเกิดว่ามองมุมไกลๆอาจจะเห็นว่าคล้ายๆพี่ลีนะคะ อันนั้นลีฐานัทนะคะ อันนี้ลีฐานันดรค่ะ
นะครับเดี๋ยวให้ดูรูปนะครับก่อนเสริมกับหลังเสริมไปเนาะว่าแตกต่างขนาดไหน โอเคเดี๋ยวให้ดูรูปอันนี้เป็นรูปหน้าตรงนะครับจะสังเกตได้ว่าเนี่ยหน้าตรงเนี่ย หน้าจะดูแบนๆไม่ค่อยมีมิติเนาะหลังเสริมจมูกเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ดูหน้าคมขึ้นดูมีมิติขึ้น แล้วก็ดูรูปด้านข้างครับเดี๋ยวให้ ให้ดูรูปด้านข้างเลยอ่าเดี๋ยวหันข้างนิดนึง นะ อ่าด้านข้างจะเห็นได้ชัดเลยว่าอ่าด้านข้างจะดูเป็นสันขึ้นนะคะแล้วก็ดูคมด้วยเนาะรับกับหน้าผากแล้วก็คางนั่นเองทำให้หน้าดูมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องมีนแนะนำหน่อยว่าตอนที่เสริมไปเนี่ยคุณหมอมีแนะนำอะไรไหมแล้วก็ใช้เทคนิคอะไรไปบ้างครับ
ก็ตอนมาคลินิกตอนแรกเลยใช่ไหมคะเพราะคุณหมอเข้าพาเข้าไปในห้องแล้วก็แนะนำว่าทรงที่มินทำได้ก็จะมี slope ปลายพุ่งนะคะ แล้วก็ถามมินว่ามินอยากได้ทรงไหน มินก็เลยบอกว่าให้คุณหมอดูแบบว่าโครงหน้าให้ว่าโครงหน้าแบบเนี้ย ทรงจมูกแบบไหนจะเข้า คุณหมอก็เลยเลือกทรง slope ปลายพุ่งมาให้นะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้จากคนที่ไม่มีเนื้อจมูกเลยนะคะ แล้วก็ตอนทำก็จะมี ตอกฐานนะคะ แล้วก็ตะไบฮัมเย็บ interdome นะคะ แล้วก็ปรับโครงจมูกใหม่เลยนะคะ
ได้ครับก็อย่างเทคนิคที่น้องมีนแนะนำไปนะครับเนาะตัวแต่งปลายตัวนี้ก็จะเป็นการตัวเป็นการตัดไขมันบริเวณปลายจมูกออกนะครับซึ่งจะทำให้ปลายจมูกที่หนาเนี่ยเนื้อเยอะไขมันเยอะเนี่ยดูเรียวขึ้นนะครับแล้วก็ตัวตอกฐานตอกฐานเป็นการตอกกระดูกสองข้างของจมูกนะครับตัวนี้จะทำให้ฐานเนี่ยดูเรียวแล้วก็ชัดขึ้นนั่นเองเนาะ
ยังไงถ้าเกิดว่าชอบทรงเดียวกับมินนะคะ หรือว่าอยากจะสวยจบครบในที่เดียวก็แนะนำเลยนะคะ กับ Songnae Clinic นะคะ ทางคลินิกเราก็มีที่จอดรถด้วยนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าทุกคนนะคะยังไงก็ฝากคุณหมอบิ๊กด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่แบบว่าเจอปัญหาแบบกลัวจะมีปัญหาตามมาแทรกซ้อนอย่างเงี้ยนะคะ ก็แวะมาได้ที่ซองเนนะคะ มาปรึกษาคุณหมอได้นะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ